14 มกราคม 65 สมัครด่วนวันสุดท้ายอย่าเสียสิทธิแจกจริงคนละ 5,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 14 มกราคม 2565 ค่ะและก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้ก็รีบมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการแจกเงินคนละ 5,000 บาทใครที่ยังไม่ทราบวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการสมัครรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันในคลิปอย่าพลาดกันเลยทีเดียวค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ฝากบอกต่อให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อติดตามข่าวสารการแจกเงินต่างๆโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะใครที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอคนละครึ่งต่อเฟส 4 เช่นกันนะคะซึ่งข่าวดีล่าสุดนะคะจะมีการต่อเฟส 4 ให้เร็วขึ้นอาจจะได้รับกันในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะและเพื่อการเสียเวลาสำหรับคลิปนี้เราไปฟังข่าวสารกันเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากมาตรการเยียวยาจากทางรัฐบาลล่าสุดนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ซึ่งเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในกลุ่มอาชีพกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเช่นนักร้องนักดนตรีศิลปินทางสำนักงานประกันสังคมเปิดแบบฟอร์มให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทอีกครั้งนะคะจนถึงวันนี้นะคะวันที่ 14 มกราคม 2565 เท่านั้นเฉพาะอาชีพกลางคืนอาชีพอิสระตามเงื่อนไขครม.ประกาศเท่านั้นโดยจะได้รับเงินเยียวยาทั้งสิ้น 5,000 บาทต่อรายผู้ที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ให้รีบสมัครเป็นผู้ประกันตนและรีบชำระเงินสมทบให้ทันในวันนี้นะคะภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 เท่านั้นพร้อมให้ทางสมาคมธุรกิจบันเทิงรองรับภายในวันที่ 28 มกราคม 2565 ค่ะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะก็มีการโอนเงินให้กับกลุ่มนี้แล้วนะคะเป็นรอบที่3นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินกันในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่สมัครทันในวันนี้นะคะจะได้รับเงินในรอบหน้าค่ะก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยานะคะในกลุ่มอาชีพอิสระที่ทำงานอาชีพกลางคืนนะคะรีบสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 พร้อมรีบชำระเงินสมทบให้ทันภายในวันนี้เท่านั้นนะคะและที่สำคัญจะต้องได้รับการรองรับจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การรองรับภายในวันที่ 28 มกราคม 2565 นี้ค่ะสำหรับวิธีลงทะเบียนรับเงินเยียวยา
ค่ะ
5,000 บาทนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะเข้าไปที่แบบขอรับเงินเยียวยาคนบันเทิงอาชีพโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ กรอกข้อมูลตามความจริงและตรวจสอบให้ถูกต้องเพื่อความรวดเร็วในการตรวจรับรองอาชีพบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักที่ผูกด้วยพร้อมเพย์ไว้กับบัญชีธนาคารของคุณและจะใช้ในการรับโอนเงินเยียวยามิฉะนั้นอาจได้รับเงินเยียวยาล่าช้าโดยข้อมูลที่ต้องกรอกรายละเอียดมีดังนี้ค่ะชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนนะคะอายุโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักอาชีพนะคะและก็สังกัดชื่อวงชื่อคณะหรือชื่อร้านนั่นเองค่ะจังหวัดนะคะและปัจจุบันมีประกันสังคมแบบใดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่จะไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ในวันนี้นะคะเน้นย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมนะคะชำระเงินสมทบด้วยนะคะไม่งั้นคุณก็ไม่ได้รับเงินเยียวยาค่ะก็สำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ